สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับอ้วนช่างเถอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็ จะได้มาแชร์ประสบการณ์ ในด้านงานช่างนะครับ วันนี้ก็มีรถ คันหนึ่งเข้ามานะครับ อาการของมันคือเขาบอกว่า เหยียบคลัตช์แล้วมันจมหายไปบางครั้ง นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยวันนี้ก็เลยจะต้องหาสาเหตุของมัน ว่ามันมาจากอะไร นะครับ เบื้องต้นก็คือ ถ้าคลัตช์หายในบางครั้งเนี่ยก็จะมองไปอยู่ที่ ปั๊มคลัตช์บน ของมันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Toyota Altis ปี 2004 นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ ยังเป็นเครื่องยนต์ Altis ตัวเก่า อยู่นะครับ เป็นตัว แรกๆก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นตัวดูโอนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ ก็ เดี๋ยวก็จะลุยเลยนะครับว่า
08
อะไรมัน สาเหตุมันมาจากอะไร นะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้เราก็ จะเริ่มการทำการถอดนะครับ ตัวปั๊มคลัตช์ ตัวนี้นะครับปั๊มคลัตช์เนี่ยเราเวลาเราถอดเนี่ย เราจะต้องเข้ามา ถอดอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ซึ่ง ก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ นี่แหละครับตัว แม่ปั๊มมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับ การถอดก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไว้ให้ช่างเขาถอดออกมา แล้วค่อยมาดูกันนะครับว่าสาเหตุมัน เกิดจากอะไรนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ช่างมันถอดออกมาก่อนนะครับ โอ้ยุ่งยากมากนะครับ ตัวนี้ นะครับ
อ๋อนั่นได้แล้ว
นี่ครับ ปั๊มคลัตช์ที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ ของ มันก็จะเป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็สภาพก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะถอดดูไส้ข้างในนะครับว่า มันจะเป็นยังไง นะครับ นี่การถอดเราก็ ง่ายๆนิดเดียวครับ กดล็อกกดล็อกเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นไปเลยนะครับ มันมีบ่าของมันอยู่ นะฮะ นี่ครับเราก็จะดึงขึ้นมานี่ครับ มันก็จะมีบ่าของมันอยู่นะฮะ ถอดออกมานี่ครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ครับนี่ฮะออกมาเราก็จะเห็นว่า มันจะมีสึก นะครับ นี่ครับ นี่นะครับก็มีอยู่แค่นี้เองครับ สาเหตุก็น่าจะมาจากความมันคงจะหลวมนะครับพอมันหลวมแล้วเวลานั้นเวลาดันเข้าไปแล้วมันก็ทำให้มันเสียนะครับ โอเคครับตัวนี้ ได้ครับเดี๋ยวผมก็ได้ไปซื้อตัวใหม่มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น ของแท้ครับของโตโยต้ายี่ห้อ นี่แหละครับเป็นโลโก้ของเขานะครับนี่ก็ซื้อออกมา สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็คงต้องไม่รื้อแล้วครับเดี๋ยวต้องใส่เข้าไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเอาไปใส่เลยให้ช่างเข้าไปใส่ผมนี่แหละครับจะเป็นคนใส่โอเคครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ใส่ปั๊มคลัตช์เข้าไปเรียบร้อยนะครับปั๊มคลัตช์บนนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เข้าไประบบ ทุกอย่างก็ ใช้ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้อง รอดูนะครับว่า มันจะโอเคไหมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ จบอยู่แค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ผมยังมีคลิปดีๆที่จะให้ FC หรือกับผู้สนใจในเรื่องงานช่าง มาดูได้นะครับผมจะมีคลิปใหม่ๆเรื่อยๆมาให้ดูนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับ ไปที่ช่อง YouTube ชื่อช่องอ้วนช่างเถอะนะครับ แล้วก็กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนี้ผมจะ ทำคลิป การซ่อมโช้คอัพ นะครับโช้คอัพหน้า ซึ่ง คลิปไหนๆเขาก็ ไม่ได้ทำให้ดูเหมือนอย่างที่ผมจะทำให้ดูนะครับผมจะทำให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้อ้วนช่างเถอะด้วยนะครับสวัสดีครับ